สวัสดีครับ พี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ เราก็มี Mazda ครับ มานำเสนอกันนะ คันนี้เป็นกระบะครับ เอ็ม หนึ่งพัน นะครับนะ นี่สีสันสดใสนะครับ จัดจ้านมากนะ ตัวนี้นะ ใครที่ ชอบแนวนี้ครับ ก็ลองดูครับ รายละเอียดคันนี้เครื่องเป็นตัว หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับนะ ห้าเกียร์นะครับ สีสวยไม่มีผุครับ ภายในนี่เป็นสีแดงนะครับ สะอาดสะอ้านครับ เครื่องเสียงทรงวินเทจนะครับนะ ต่อบลูทูธได้ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ช่วงล่างนี่ทำมาใหม่นะ เจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ล้อพร้อมฝาตบนะครับนะ ห้าวงเลยนะครับนะ นี่ทำคอกไม้สวยๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ น่ารักนะ ใช้ได้เลยนะครับ พร้อมใช้ครับ ไฟติดทุกดวงนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะ ภาษีไม่ขาด สีแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็ราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ดูรถได้นะครับ คันนี้อยู่ปทุมธานีนะครับ แยกบางคูวัดนะครับ ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับนะ ผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ นะ ถูกใจไงก็ทักไปครับ มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับในลิงก์นะครับ นี่ รถเล็กๆแบบนี้นะครับนะ คลาสสิกแบบนี้ก็ซื้อไปก็ถือว่าถ้าดูแลดีๆก็อยู่กับเราไปนานๆครับ ราคานี้ไม่ค่อยตกหรอกครับ นะ รถที่เขาเล่นกันนี่นะครับนะ ยิ่งเก็บบางคันนี่ก็ อ่า ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถที่ยังใช้อยู่มันก็ต้องมีเก่าไปบ้างนะ ราคาอาจจะมีร่วงไปแต่ว่าก็ไม่ได้ร่วงเยอะเหมือนรถใหม่ที่ว่าออกแบบมาโดยที่ อ่า มันไม่ได้ติดตลาดนะครับนะ ถึงจะเป็นรถใหม่จริงนะ แต่ว่าไม่กี่ปีครับนะ ราคาก็ตกอยู่แสนกว่าบาทนะ ไม่ถึงสองแสนก็มีนะครับ รถเก่าๆพวกนี้เราซื้อไป สองแสน แสนกว่าบาทนะ เราอีกห้าปีสิบปีเราเบื่อราคามันก็ อยู่ประมาณนี้นะครับนะ มันไม่ มันไม่ได้หายไปเยอะนะครับ ถ้ารถ บางคันนี่ เจ็ดแปดแสนนะ เราขายทิ้งเหลือสองแสนนี่คือหายไปเยอะมากนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันครับ แต่แนะนำต้องเป็นคนมีมีเงินนะครับนะ เล่นรถแนวนี้ต้องเป็นคนมีเงินอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีใจรักนะครับ ราคารถถ้าเทียบกับมือหนึ่งเนี่ยมันถูกกว่าเยอะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเผื่อไว้ซ่อมบำรุงด้วยครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วค่าซ่อมบำรุงยังไงก็ รายปีนี่ยังไงก็ถูกกว่าค่าผ่อนรถป้ายแดงนะครับนะ ลองคิดดูตัดสินใจดูเอาเองแล้วกันครับ แต่อาจจะจุกจิกเรื่องการซ่อมนะเล็กน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำใจไว้แล้วกันนะครับ ใครที่เล่นรถแนวนี้ครับ เราก็พูดกันตามตรงนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ